สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ วันนี้ก็ซื้อเห็ดเผาะมา 200 บาทจ้า เพื่อที่จะมาแกงนะจ๊ะ เห็ดเผาะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวบิให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนเครื่องแกงนะจ๊ะ เราก็จะตำเป็นพริก กระเทียม หอม แล้วก็ตะไคร้นะจ๊ะ ตำไว้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีเห็ดเผาะ แล้วก็มีหน่อไม้จ้ะ ลุงมนไปเก็บมา แล้วก็มาต้มก่อนเนาะ ฝานๆ ต้ม มีใบแมงลักจ้า อันนี้เป็นพริกกระเทียมที่ตำเรียบร้อย นี่เป็นยานางจ้ะ ที่เราเก็บมาคั้นตำใส่กับข้าวเบื่อแช่ หรือว่าเขาเรียกว่าข้าวเหนียวนะจ๊ะ เอามาแช่ข้าวสารเหนียวนะเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาแกงกันเลยจ้า เราก็ตั้งน้ำยานางนะจ๊ะ แล้วก็กับเปิดแก๊สนะจ๊ะ ไฟปกติ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่ผงชูรสนะจ๊ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาร้าจ้ะ เป็นหลักๆ เนาะ พอนั้นปั๊บเราก็ใส่พริก ใส่อะไรที่เราตำลงไปเนี่ยจ้ะ แล้วก็ใส่พวกเห็ดเผาะ ใส่พวกหน่อไม้ลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ปิดฝา พอมันสุก แล้วก็ชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง ถ้ามันได้ที่ก็โอเค ตักกินได้เลยจ้ะ หน้าตาแกงก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้มันเดือดจักครู่นึงจ้ะ แล้วเราค่อยไปกินเนาะ ชิมรสชาติแล้วก็ตักกินกับข้าวเจ้า แซ่บมากเลยจ้า ลองชิมสิ ไม่อ่อนเนาะ อันอ่อนก็อ่อน แต่แกงอร่อยเนาะ หน่อไม้หวานหวาน
แสดงว่าโลละ 500
โลละ 7 หรือเปล่า
โลละ 5
มันได้ 3 ขีดหรือเท่าไหร่ นี่นะจ๊ะ แล้วลองชิม
ก็ถือว่า 4 ขีดนี่แหละ ขายโล 5 กรัม
กรุบๆ กรอบๆ มันจะกินโชว์ กรุบกรุบ แกงเห็ด เดี๋ยวจะไปลอง อันนี้ก็คือได้ลองละ <laughs> คนไหนชอบก็จะว่าชอบเนาะ คนไหนที่ไม่ชอบก็จะว่ามันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ กินก็แกงอันนี้มันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ
อร่อยอยู่
อร่อย
ถ้ามันอ่อน
ถ้ามันอ่อนดีๆ ก็จะอร่อยเนาะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะแก่ไปหน่อยนึง กับลูกไหนอ่อนก็อร่อย สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้จ้า เดี๋ยวกินข้าวต่อกันจ้า